ไปครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ครับ ทีมงานออกครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ครับ
ป้ายหนึ่งนาทีจากสาวสวยยางโตโยไทยครับ
เชิญครับ เชิญครับ ทีมงานออกเลยครับ ทีมงานออกเลย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนครับ เราจะได้มาชมการแข่งขันกันต่อนะครับ ความมันแบบนี้ครับ จัดโดยบริษัท
ฟาอีสยูไนเต็ดมอเตอร์สปอร์ตจำกัดครับ
อ่าหมายเลขโทรศัพท์
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด สอง สอง หนึ่ง แปด แปด ครับ
นั่นแหละครับ
และตอนนี้ครับได้ข่าวมาว่า Isuzu One Make Race นะครับ เหลือที่ว่างอยู่อีก สี่ ที่นะครับ ในปีหน้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ แล้วเจอกันสนามช้างเลยครับ
อืม เรียกว่ามาเป็นนักแข่งนะครับ
แข่งในสนามด้วยครับ
ฮะ
ได้โปรโมทนี่ครับป้าย สิบห้า วินาทีจากสาวสวย Isuzu ครับ
ต้องขอบคุณ Isuzu นะฮะ Ready ด้วยนะครับ ไปครับ สิบห้า วินาทีครับ มาเลยครับ
เอาละครับ กำลังจะเริ่มแล้วในรุ่นของ Toyo Schaeffler Isuzu One Make Race สามจุดศูนย์ ครับ
กองเชียร์น้องอ่านหน่อยดิ
กองเชียร์วีรยุทธ์ไกซิ่งบอกเชียร์หมายเลข เก้าสิบแปด โต๊ะกังครับ
ครับผม
โอ้โห คุณอุอุสานิสาก็เชียร์ เก้าสิบแปด สู้ๆเหมือนกันอ่า
โตอืม อืมโต๊ะกลาง
คุณจิรภาบอกเชียร์ ห้าเก้า เบสเทอร์โบยำ
อ่าเบสสู้ๆเบสโทโยยามครับ
คุณสุรัตน์ก็เชียร์เบสเทอร์โบยำเนี่ย นี่คุณศักดิ์สิทธิ์ครับเชียร์ หกเก้า ผู้ใหญ่ยอดนะ
ครับผม
เจ๊จิมก็มาครับ เจ๊จิมเทอร์โบยำบอกเชียร์เบสเทอร์โบยำครับ อ่ามา โอ้โห นี่คุณกำนากมลก็มาแล้ว ห้าเก้า เบสกมลเลสซิ่งนะ
อืม
นี่แหละครับ เคเอ็ม
อืม
Racing by กมลการอย่างครับ
อืม กมลกันยางนี่โอ้โหติ๊กเกอร์นี่เกลื่อนเลยแปะกันแบบเป็นฮิตเลยอ่ะ
โอ้ผมขับไปไหนก็เจอครับ
นะเจอหมดเลย
เค เอ็มครับ
เคเอ็ม เนี่ยนะฮะถือว่า
ประสบความสำเร็จนะ
ฮิตมากในหมู่วัยรุ่น
ใช่ฮิต ในหมู่วัยรุ่น
นะผมยังไม่เคยเจอน้ากมลเลยเดี๋ยววันไหนต้องทักทายนะ
มันก็มีอีกหนึ่งอย่างที่เห็นแปลกๆนะครับ วัดท่าไม้ <laughs> อันนี้ก็เจอบ่อย
<laughs> อันนั้นสายมู
สายมู สายมู
นะ มีวัดอื่นไหมล่ะนะมีมีวัดอะไรอะวัดสายตาประกอบแว่นอย่างเงี้ย
วัดได้ถ้าใจถึงอ่ะ
เออวัดได้ถ้าใจถึงวัดอะไรดีอะวัดอะไรดีฮะช่วยนึกหน่อยนะฮะถ้าคุณจะวัดอย่างอื่นนะ
พิมพ์กันเข้ามาครับ พิมพ์กันเข้ามา
<laughs> เราก็ช่างช่างหาประเด็นให้วัดจริงๆนะ
อ่า คุณกฤษณพลบอกเชียร์ สิบหก ครับ หนุ่มเม้งนะ
อ่าแหละครับหนุ่มเม้งมาเลยต้องเชียร์
พี่หนุ่มมา อ่า พี่เอกท่าข้ามบอกเชียร์ผู้ใหญ่ยอด
อืม เอฟ ซี ตัวยงครับคุณเอกท่าข้าม นี่นะครับ รอทีเดียวผมบอกเลย รถอีซูซุนี่ต้องอย่างนี้ครับทะยานต่อให้โลกตามนะฮะ
มาพี่ไอครับมาแล้วครับแฟนพันธุ์แท้บอกเชียร์พี่เบสเชียร์พี่เม้ง
อืม ยังมี เอฟ ซี ดีนะ เอฟ ซี แต่ละคนนี่เหนียวแน่นนะกองเชียร์ก็เยอะจริงๆ
ขอ ขอ หกจุดเก้า ลิตรหน่อย หกจุดเก้า ลิตรต้องมาแล้วนะ กองเชียร์ หกจุดเก้า
ก็ถือว่าอันนี่ทำได้ดีนะใน race เมื่อกี้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งก็เรียกว่าประสบความสำเร็จของเขาแล้ว
ในเรส ใช่ครับ เนี่ยแหละครับการพัฒนาของนักแข่งของเรานะครับ อ่าคุณแล้วแต่อารมณ์ตามสไตล์บอกเชียร์เก้าแปดโต๊ะกังสู้สู้
นี่ฮะทบแปด
อ่า
เก้าแปดครับมาดูครับว่าวันนี้รถเขาจะสมบูรณ์หรือไม่ครับจาก Schaeffler นะครับเมื่อวานน่าเสียดายจริงๆนะฮะ
เนี่ยคุณเวิร์กช็อปเลสซิ่งบอกห้าสิบเอ็ดฉัดบุญยางฉะเชิงเซาครับอ่า
แน่นอนครับก็ของพี่ฉัตรนั่นแหละครับ Workshop Racing ของแต่งฮะ
มาดามตุ้ยเหมยก็เชียร์พี่ฉัดเหมือนกันครับอ่ะมา รักใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามาเยอะๆเลยรัวๆนะ เอาละครับและสัญญาณไฟดับลงเรียบร้อยครับชัยวัฒน์คุณยศโยธาครับชูออกมาจังหวะนี้พงษ์ปนนท์ก็ขึ้นมาตามด้วยหนุ่มเม้งและเบสเทอร์โบยำครับตามระเบียบครับรอดูครับพี่หนุ่มจะแซงในโค้งแรกเลยหรือเปล่าโอ้ย
เอ้ ยเอ อโอ้พี่เม้ง
พยายามจะเข็นมาเลยนะ
พี่เม้งพี่เม้งโหดจริงๆครับดุจริงๆครับเก่งไปกินลังแตนมาจากไหนครับโหหนุ่มเม้งครับขยับขึ้นมาครับแล้วเบสพยายามก็ขยับขึ้นมาตรงนี้ครับแซงขึ้นมาได้
และตามด้วยพี่ชัดโอ้โหโอบลายนอกอย่างนี้เรียบร้อยครับพี่ขับบอมเสียตำแหน่งไปเลย
เอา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  เอาครับ ใจหายใจคว่ำครับคุณผู้ชมครับลุ้นกันน่าดูเลยกันทีเดียวครับ
โอ้โหแซงกันยับจริงครับ
ยับครับยับกลับมาแล้วครับมาแล้วฮะตอนนี้ครับขยับขึ้นมาให้เห็นแล้วครับเก๋ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับตอนนี้ นะ
ไปครับสิบรอบสนามครับพี่เกชัยวัฒน์คุณยศโยธาครับรับภาระอันหนักอึ้งอีกยี่สิบกว่าคันไว้ข้างหลัง
ครับผม นี่ เจ้าหน้ากากเสือ <laughs> ขึ้นมาเป็นอันดับสองครับแล้วนี่ครับคำอาบาปภาพตัดไปตรงนี้ครับดูตรงนี้ก่อนโอ้
โอ้โหโดดกันมา
บินเข้ามาครับนี่ครับอาจารย์โอ๊ตเอกสิทธิ์นำแสงผาเข้ามาครับตอนนี้ครับขยับเข้ามาครับแต่ละคันครับให้ไล่เลียงกันมาครับนี่ครับโต๊ะกลางมาแล้วครับโต๊ะกลางมาแล้วจาก
โอ้โหพี่ต่อก็มา
Schaeffler ครับเอาแล้วครับมาดูนี่ครับหมายเลขหกครับพงษ์มนตเอี่ยมสมบูรณ์กรกำลังโดนกดดันโดยหมายเลขสิบหกครับอลงกรแซ่ตั้งครับ
เอาละครับและชัยวัฒน์ขุนยศโยธาเข้าสู่ทางตรงจังหวะนี้โอ้โหอลงกรแซ่ตั้งเหมือนจะเปิดมาแต่ดูครับ
ยังไม่รู้ครับยังไงเอาแล้วครับหนุ่มเม้งเข้าในอลงกรมาอลงกรมาหมายเลขสิบหกครับมาแล้วครับเจอกับหน้ากากเสือใส่ใบไส้ใส่ใบไส้หน้ากากเสือยอมไหมหลังไม่ยอมครับหน้ากากเสือปัดนี่แหมปิดได้ดีทีเดียวครับหนุ่มเม้งยังแซงไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับ
ยังไงครับโอ้โหอลงกรมาแล้ว ได้หรือไม่ ยังไม่ยอม และดูลายนี้ครับเป็นลายของอลงกรหรือเปล่า ยังไง
มาแล้วครับดู
อลงกรณ์ตีคู่มาเลย
ดูครับตีคู่มาตีคู่มาเข้าใจโยงโยงได้ไหมไม่ได้ครับแบงค์ยังแปงไม่ได้ครับแบงค์จะโดนกับเบสด้วยซ้ำครับแม่จังหวะนี้
โอ้ย โอ้โหต้องระวังครับอลงกรณ์แซ่ตั้งครับพยายามจะขึ้นแต่ยังขึ้นไม่ได้และอาจจะเสียตำแหน่งให้เบสได้นะอย่างนี้
โอ้โห คุณผู้ชมครับนี่อาจารย์ขวัญมายืนด้วยนึกว่าเชียร์มวยฮะเชียร์ลูกศิษย์ตัวเองครับตีตีอยู่นั่นนะโอ
โอ้โห้ตีแล้วนี่ครับโอ้โหลงกันมาแล้วร้อยอาครับ
เอาแล้วครับ
ไล่เลียงกันมาสี่ห้าหกคันมาแล้วจังหวะนี้ครับ
เดือดจริงๆครับเอาแล้วครับกองเชียร์ใครครับมาเลยครับมาเลยครับโอ้โห
นี่แหละครับเอสหนึ่ง ครับ ทะยานต่อให้โลกตามของจริงครับ
นี่ครับมาดูเจ้าหน้ากากเสือครับจะโดนแรงกัดดันครับจากหนุ่มเม้งครับนี่ครับอาลงกรแซ่ตั้งครับวัยรุ่นบางแสนวัยรุ่นชลบุรีครับ โอ้โห
มานี่แหละครับโอ้โหเซเลบของเมืองชลบุรีครับหนุ่มเม้งครับ ไปครับยาวๆไปรอดูกันต่อไปครับโอ้โหชัยวัฒน์ขุนยศโยธายังเหนียว
ต้องดูฮะต้องดูนะว่า ว่าเก๋เนี่ยฮะจะทนแรงกดดันจากพี่ๆข้างหลังได้หรือไม่ครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเขา reverse grid มาครับเมื่อไปเป็นอันดับหนึ่งร้อยวันนี้มาแล้วอีกเดิมที่เดิมหรือเปล่าครับหนุ่มเม้มจะเอาจังหวะนี้ได้หรือไม่ครับยังไม่ได้ครับ
และดูครับเบสเปิดมาแล้ว โอ้และพงษ์ปนดครับ
พงษ์มโนจะเสียบแล้วแล้วพงษ์มโนเสียบแล้วพงษ์มโนว่ายังไงไม่ได้ครับเก๋ไม่ได้ครับแต่เบสครับเบสเบสเอาแล้วครับ
พงษ์ปนดจะเสียบ ยังไม่ได้ครับโอ้โห เบสเปิดโอ้โหทีเดียวรวดสองคันอย่างนี้
เบสครับเบสหาจังหวะโอ้โห
เหมือนโอ้โหได้ด้วยครับปิดมิดเลย
ปิดพงษ์มโนได้ดีทีเดียว ทำให้เบสขยับขึ้นมาเป็นอันดับสองครับตอนนี้ครับแหมอะไรครับและโดนอีกแล้วและโดนแล้วมาแล้วมาได้ไหมยังไม่ได้ครับตรงนี้ครับจังหวะนี้เบสเทอร์โบยำครับขยับขึ้นมาครับเป็นอันดับสองครับพงษ์มโนตกลงไปครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหเบสครับ มาแล้วครับเก๋ชัยวัฒน์ขุนยศโยธาครับเจอกับเบสธนพลชูเจริญบนครับน่ากลัวจริงๆครับแรงกดดันมหาศาลเลย
อืม คือเบสเนี่ย เขาดูจังหวะที่ระหว่างพงษ์ปนดกับหนุ่มเม้งครับกำลังบี้กันอยู่ดีๆครับฉวยตาอยู่ครับขยับขึ้นมาได้ครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหแล้วขึ้นมาจังหวะนี้ชัยวัฒน์ครับต้องบังให้ดีๆเลยนะอย่าให้เบสขึ้นไปได้ครับ
อืม
เหมือนจะเป็นหนังม้วนนะโอ้โหแล้วดูนี่ครับอีกกลุ่มหนึ่งครับ
โอ้โหตรงนี้มาแล้วมาแล้วครับกองเชียร์ของคุณครับมาแล้วครับหมายเลขเก้าสิบแปดเห็นไหมครับมาแล้วครับแชปเลอร์ครับมาแล้วครับมาแล้วครับโต๊ะกลางครับโต๊ะกลางขยับขึ้นมาแล้วครับวุฒิพัฒน์คงกิติพงศ์ครับขยับขึ้นมาครับมาบี้กับแต่งรถโคราชครับคุณผู้ชมครับหมายเลขเก้าสิบแปดครับ
ไปครับแต่งรถโคราชครับน้องดีมครับเจ้าดีมครับเด็กม ห้าโรงเรียนปลูกปัญญาเท่านั้นครับดูนะ
อ่า ขยับเข้ามาแล้วครับภาพตัดมาตรงนี้
และหนุ่มเม้งครับยังคงไล่บี้อยู่และจะโดนพี่ชัดโอ้ยพี่ชัด้เปิดไป
หนุ่มเม้งยังอยู่ เฮ ยพี่ชัดครับบุญยางเชิงเซาครับโอ้โหเวิร์กช็อปเลซิ่งดิฟออกโชว์เลยครับโอ้โห
และดูครับโอ้โห
โอ้โหดูฮะทะยานต่อไม่รอแล้วครับทะยานไปครับโอ้โห
ทะยานต่อให้โลกตามอ้าวและเบสครับ แวบๆเหมือนจะแซงไปแล้วหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวดูนี้ครับเดี๋ยวรอให้เขาตัดมาครับตรงนี้
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับขึ้นมาแล้วครับกับเบสเทอร์โบยำขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับเก๋ตกลงไปครับชัยวัฒน์ขุนยศโยธาและตามมาด้วยพงษ์ปนด
พงปนดครับ
นะครับ แต่แต่พงมนุษย์ยังไม่หายเหนื่อยครับมาแล้วครับ
โอ้ เพราะยังเจอหนุ่มเม้งอยู่ครับ
พี่มาแล้วครับพี่เม้งมาแล้วครับ
เม้งการยางครับต้องไล่แล้วครับไม่งั้นไม่ทันแน่ครับ
อือหือใส่มาจังหวะนี้ครับเจ้าหน้ากากเสือครับ ดูครับหนุ่มน้อยคนนี้ครับพัฒนาฝีมือมาได้ดีทีเดียวครับกับคอสมิกของเขาและนี่ครับบ้าดีเดือดครับบ้าดีเดือดครับมาแล้วครับโอ้จอมจอมบูของเราครับ
เก้าแปด โอ้โหนี่ ระห่ำจริงๆครับสำหรับพี่โตกัง
โอ้เขาเรียกว่าระห่ำนะ
เออ
วุฒิพัฒน์คงกิติพงศ์ครับจอมระห่ำฮะ
และข้างหน้า อ่าและนี่ครับดูครับโอ้โหนี่หกจุดเก้าริกเตอร์มาแล้วเจอกับเบิร์ดสุราษฎร์ธานีและโอ้โหข้างหลังครับพี่อ้นครับ
กลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่ง ปากรธรรมโชติครับอยู่ในกลุ่มนี้ครับนี่ครับ มาติดกับเบิร์ดครับมา หกจุดเก้า คนมีนใช่ไหม อ่าวัยรุ่นเมืองมีนครับ
อ่า
หกจุดเก้า ริกเตอร์ฮะ
เมืองมีนเมืองหนองจอกเนี่ยครับต้องเชียร์ต้องเชียร์เขาคนนี้เลย
อืม
หกจุดเก้า ลิกเตอร์ครับรู้จักกันดี
ครับเมื่อกี้นี่อยู่ใน junior ตอนนี้มาขอเล่นกับพี่ๆแล้วนะครับขอคือจะโอ้โหดูครับดูอัน
เข็น
อันเข็นและอันก็โชว์ครับ
อันโอ้โหย
very good โอ้โห
โอ้โห very good ตลอดครับบางอัน
อัน very good พูดไปไหนครับอันเอาโดนนี่ครับ
โอ้โหพี่อ้นอย่างนี้เรียบร้อย
very good
very good
very good โดนช้อนนะ
เอาแล้วเอาคืนเอาคืน
เอา very good very good เอาขี่หัวมา
คืนไหม
very good เอายังไง very good เอาแล้ว หกจุดเก้า หกจุดเก้าเอ้ย
เอ
โอ้โหขยับขึ้นมา very good โอ้โห
อ very good อ่ะ
หกจุดเก้าลิเกอร์ครับ
โอ้บางอันครับ
อันนี้สุดยอดจริงครับสนามนี้
แล้วผมบอกนะแล้วน้องจอกนี่ไปไหนก็เจอแต่ป้าย
ครับ
หกจุดเก้า ลิตรครับ
อ๋อแล้วครับ นี่ฮะกล้องสวิตช์กันไม่ทันเลยทีเดียวครับมันจัดครับคุณผู้ชมครับเป็นไงฮะกดไลค์กดแชร์กันนะครับกดไลค์กดแชร์ครับเยอะๆครับ
ไปครับ
มาแล้วครับตรงนี้นะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับตรงนี้หหมายเลขเก้าสิบนะครับ
หกรอบสนามแล้วครับไวจริงๆครับตอนนี้ครับโอ้โหและนี่ครับโอ้โหหนุ่มเม้งขึ้นมาตัดภาพมาพี่
ครับ ครับ อะไรเอ้ย ทำไมภาพมาตรงนี้ครับทำให้อารมณ์กรแท้ตั้งขยับขึ้นมา
และพงมนพไปอยู่ที่สี่ครับ
ขึ้นมาที่สอง นะครับพงษ์มโนตกลงไปเป็นที่สี่ครับแม
เอาแล้วยังไงครับ
่ ถูกคู่ถูกเวลาครับซึ่งทั้งสองคนนะครับทั้งเบสทั้งหนุ่มเม้งนะครับมีคะแนนที่อันดับหนึ่งอันดับสองนะครับถ้าแบบนี้นะฮะตัดสินแชมป์กันถึงที่สนามบุรีรัมย์เลยนะน้องนะ
หนุ่มเม้ง ครับ และคือหนุ่มเม้งครับสนามนี้ครับถ้าแซงเบสได้เนี่ยแหละครับ
ก็ใกล้เคียงกันเพราะว่าวานก็ขยับกันใกล้เคียงกันไม่หนีกันนะครับ
ใช่ และนี่ครับเก๋ออโตแม็กครับอยู่ในอันดับที่สามนี่ครับจากจูเนียร์ลีกครับแต่วิ่งนี่ฝีมือโอ้โหสมควรแล้วครับที่เขา
พัฒนาขึ้นมาได้ดีทีเดียวครับ
ใช่ครับ
และนี่ครับตามกดดันมาด้วยเจ้ากันดั้มครับหมายเลขห้าสิบเอ็ดครับฉัตรบุญยางฉะเชิงเทราครับ
โอ้โห
โอ้ดูพี่ฉัตรของเราครับเจ้ากันดั้มครับเมื่อวานนะวิ่งมาดีๆอยู่แล้วยางแตก
ใช่ครับหลุดไป
ในรอบสุดท้ายโอ้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นอย่าไปไหนครับช่วยกันพิมพ์เชียร์กันมาฮะพิมพ์เชียร์กันเข้ามาครับคู่แบ่งกันเป็นคู่ๆแล้วครับตอนนี้โอ้โห หนังเดือดทีเดียวครับ
ชัดครับ แล้วบอกแล้วพงษ์ปนนท์นี่เจอกับพี่ฉัตรก็ไม่ใช่งานง่ายเหมือนกันโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ปิดมาตรงนี้ครับแต่ตาอยู่ก็เริ่มมาแล้วครับพงษ์มนพจะโดนหรือเปล่าพงษ์มนพจะโดนหรือเปล่าครับตรงนี้ครับชัดมาแล้วครับชัดมาแล้วครับเจ้ากันดั้มครับเจ้ากันดั้มมาแล้วครับแล้วพงษ์มนพบานออกไปครับชัดยังยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับน้องนพปิดลายได้ดีครับคุณผู้ชมครับ
โอ้ย จะเปิดลายนอกหรือเปล่าครับพี่ฉัตรโอ้และนี่ครับหนุ่มเมงเปิดมาไปหนุ่มเมงไป
อ้าวคู่นี้คู่นี้เม้งเม้งลึกไหมลึกไหมลึกกว่าแทงสามเหลี่ยมตัดในได้ไหมไม่ได้ครับเบสเก๋าเบสเก๋า
ไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ครับโอ้โหและเบสบังมิดครับอย่างนี้
เอาแล้วครับมาแล้วครับหนุ่มเม้งไม่ยอมแล้วครับเพราะสนามนี้เม้งแซงได้นะครับมีลุ้นแชมป์ครับมีลุ้นแชมป์ประจำปีครับคุณผู้ชมครับ
จะเปิดไหมครับ ไปครับเม้งการยางครับ
ข้างหน้าครับใครเป็นกองเชียร์เบสเทอร์โบยำครับมากันหน่อยเร็ว
เอาหน่อยกองเชียร์ครับเม้งการยางนี่ครับ Battle for พี หนึ่ง ขึ้นมาแล้วเวลาเท่ากันเลยครับ
โอ้โหต่างกันแค่จุดเดียวครับคุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อครับผ่านไปสี่รอบแล้วไอ้เหลืออีกเพียงแค่สี่รอบครับจากสิบโอ้โหสนุกอะไรขนาดนี้เนี่ย
นี่ครับพี่หนุ่มไม่ปล่อยให้เบสหนีแล้วครับ
ไม่ยอมครับพี่เม้งต้องเข้าไปครับพี่เม้งครับตามเบสไปให้ดีครับเบสก็นิ่งเหลือเกินครับธนพลชูเจริญผลครับนิ่งจริงๆครับ โอ้โหข้างหลังก็ดุเดือดครับโอ้ยอะไรควันขวาวอะไรตรงนั้นโอ้โหเรามองไม่เห็นเนี่ย
โอ้ โอ้ ย แต่ดูข้างหน้าครับ
มาตรงนี้ก่อนมาดูตรงนี้ก่อนยังไงครับ
พี่หนุ่มครับจะไล่ถึงหรือเปล่าครับ
มาแล้วครับนักกมลอยู่ไม่ติดแล้วครับตอนนี้นักกมลต้องแบบโอ้โหอ้าวแล้วเม้งหายไปไหนอ่ะ
เอาพี่หนุ่มหายไปไหนครับเอา
อ้าว หนุ่มเม้งหายไปเลยครับคุณผู้ชม
เกิดอะไรขึ้นครับ
อะไรฮะ เกิดอะไรขึ้นกับหนุ่มเม้งการยางครับ
โอ
หลุดหรือเปล่าฮะ
้
เฮ้ย เอ้าเข้ามาตรงนี้
อ้าวนี่ไง
อ๋ออาจจะโดนได้ทู
อ๋อได้ทู
คุณผู้ชมครับอาจจะโดนได้ทูครับอาจจะโดนได้ทูมันเป็นกติกาครับ
เอาแล้วไปแล้วโอ้โหพงมโนดปัด้ไปนิดนึง
เฮ ย พงษ์มนตครับตัดมาตรงนี้พงษ์มนตอะไรครับเนี่ย
แต่หน้ากากเสือนะ
เกือบพะโลหกครับหน้ากากเสือ
เล่นท่ายากไปหน่อย
โอ้โหจังหวะนี้ครับน่าเสียดายครับหนุ่มเม้งครับโดนกรรมการเรียกได้ทูนะครับ
และ โอ้โหกำลังไล่ล่าเลยครับ
นะฮะ
ดูครับว่ากันไปครับและข้างหลังครับพี่ขับป้อมกับโต๊ะกลางคู่นี้ก็ถูกคู่กันอีก้แล้ว
มาแล วมาแล้วถูกคู่ถูกเวลาครับหมายเลขเก้าสิบแปดครับจากแชปเลอร์ครับโต๊ะกังครับโต๊ะกังครับหนึ่งเหนืออัดเจ้าเจอกับพี่น้องชาวบุรีรัมย์ครับ
ไปแล้วครับหนุ่มเนี่ยหรือจะเป็นโอ้โห
โอ้ย
พยายามจะขึ้นครับ
โอ้ มาต้องฉายแสงแล้วครับโต๊ะกลางครับเมื่อวานแสงหายครับวันนี้ต้องดีหน่อยครับต้องดีกว่าเดิมครับต้องดีกว่าเดิม
จะเกิดไหมจะเกิดไหมครับโต๊ะกลางจะเกิดวันนี้ไหม
วันนี้ครับต้องขยับเข้ามาให้ใกล้ชิดกันเกิดขึ้นครับไม่งั้นคะแนนห่างครับระหว่างโต๊ะกลางกับคำป้อมนะครับต้องไล่กันต่อไปครับคู่นี้นี่คู่รักคู่แค้นเนี่ย
สู้กันในทุกระดับทุกรุ่นจริงๆ
ทุกรุ่นครับคู่นี้อ่ะต่อมาดูตรงนี้ครับอันดับหนึ่งอันดับสองและอันดับสามอันดับสี่ครับ
ไปครับโอ้โหนี่ครับเบส
เบสเทอร์โบยำนำยาวๆ
เบส นำอยู่แต่ก็ไม่ห่างมากครับไปครับธนพลชูเจริญผลครับตามครับชัยชัยวัฒน์ขุนยศโยธาครับ
คุณผู้ชมครับอีกสองรอบครับอีกสองรอบครับเรามาดูตรงนี้ครับว่าน้องนดจะไหวไหมครับที่กันดั้มเข้ามาแล้วแต่คุณผู้ชมครับ
ยังไงครับ
คนที่ใกล้เข้ามาครับคือนัทมาแล้วครับวุฒิพัฒน์วุฒิพัฒน์มาติดอีกแล้วครับวุฒิพัฒน์ครับจาก
โอ้โห มาแล้ว
Schaeffler ครับตอนนี้เข้ามาติดแล้วครับอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ติดกันหมดเลยครับคุณผู้ชมครับ
เขามาจากท้ายนะครับนะ
โอ้โหหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับไม่ได้ห่างกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
วุฒิพัฒน์คงกิตติพงศ์ครับดูให้ดีครับ
โอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับใครเป็นกองเชียร์ของเจ้าโต๊ะกังครับ เอฟ ซี ครับเมื่อวานไปแจกลายเซ็นครับวันนี้ไม่แจกแล้วครับ
เมื่อวานลงไปแจกลายเซ็นมานะ
โอ้โห อ่า
และนี่โอ้โหโดดกันมาอย่างนี้ครับรอบสองรอบสุดท้าย
เอาแล้วครับ ผมก็เป็นห่วงพี่ฉัดเหมือนกันครับพี่ฉัดก็ต้องเข้าไปครับพี่ฉัดครับสู้ให้ได้ครับพี่ฉัดบุญยังครับพี่ฉัดครับเวิร์กช็อปเอาแล้วครับพงบนน็อตโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยน้องน็อตน้องน็อตไม่เอาเฮ้ยใส่ใบไส้ใส่ใบไส้ยังไงพี่ฉัดจะเอาพี่ฉัดจะเอาตรงนี้น้องน็อตปิดอยู่น้องน็อตปิดอยู่โอ้โหสี่ลำสามลำตรงนี้อะไรสามสี่ลำตรงนี้อะไรเอาโต๊ะกลางไปไหนเราไปตัดหญ้าทำไมเราเฮ้ยขึ้นมาว่าโตไปตัดหญ้า
โอ้โหแล้วดูผมมนุษย์เข็น ผมมนุษย์เข็น โอ้พี่ชัดขึ้น ขึ้นไหม โอ้ย เอาโอ้ย ลาดแลบครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับเดือดจริงๆครับตายแล้วผมเหนื่อยแล้วเคยนี่โอ้โหรอบสุดท้ายเอาแล้วไม่อยากกันลุ้น
ไปครับรอบสุดท้ายแต่ใครจะร้ายที่สุดต้องมาดู
โอ้โห
พี่ชัดปัดมา
พี่ชาติพี่ชาติพี่ชาติพูดไป้แล้ว
โอ ยพันโล หกครับ
พันโลครับโถ พี่ชาติโดนเจ้าโต๊ะกลางกดดันครับแล้วก็หมุนออก้ไปเองครับ
โอ กำลังจะไล่พงปรสมันๆเลยนะ
เออ คุณผู้ชมครับมันมีอะไรให้ลุ้นจริงๆครับ
โอ้
โอ้โห final lap แล้วครับ
และกลายเป็นพี่โตกังครับขึ้นมาอยู่อันดับที่สี่วุฒิพัฒน์คงกิติพงศ์จากเชฟเลอร์
อื ม แชปเลอร์ครับแชปเลอร์เฮ้ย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 จะมาโลหกหรือเปล่าโต๊ะกลางโต๊ะกลางโอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เอา โอ้ย
ต้องบอกฮะอย่าล้นก็เลยฮะโต๊ะกลางครับใจเย็นๆครับรอบสุดท้ายแล้วครับ
นี่นะครับความระห่ำครับ
ตายโอ้โหดูกองเชียร์ของเราครับโบกมือหย่อยๆเลยฮะ
ไปไปไปเอ้าหูโต๊ะกัง
เฮ้ยโต๊ะกลางโต๊ะกลางเอาอีกแล้วเกือบไปแล้วโอ้โห
โอ้ข้างอะไรขนาดนี้ครับเนี่ยพี่โต๊ะกังขับเอ้าแล้วเก๋ครับ
โอ้ยเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูสอง สาม สี่ครับติดกันหมดแล้วพงษ์พนมติดแล้วเอาแล้วครับโค้งสุดท้ายครับโค้งสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับเอาแล้วครับหนึ่ง
โอ้เข็นผมมนุษย์เข็น
สอง สาม สี่ครับตอนนี้ครับมาแล้วครับเกพามาแล้วแล้วโต๊ะกลางมาแล้วโต๊ะกลางมาแล้วสไลด์มาแล้วยังไงยังไง
โอ้ยโต๊ะกลางสไลด์มาโอ้ยโต๊ะกลางแซงขึ้นไหมโอ้ไม่ขึ้นไม่ขึ้นโอ
ได้ไหมโต๊ะกลางมาขึ้นไหมขึ้นไหม ไม่ไหว โอ้้
ย
อะไรกันเนี่ย
นี่ครับธนพลชูเจริญผลครับและนี่ครับพี่ฉัตรครับ
โอ้โหเหนื่อยเลยอ่ะ
โอ้
มันจริงๆครับกดหัวใจให้หน่อยฮะกดหัวใจครับกดหัวใจกดให้หน่อยครับโอ้โหสุดยอดมากครับ
ขอหัวใจรัวๆหน่อยเนี่ย
ขอรัวๆมาเลยครับในไลฟ์ครับโอ้โหขอบคุณทุกคนนะครับสนุกมากครับสนุกมาก
โอ้โห เนี่ยครับความมันของโตโยแชปเลอร์อิซูซุวันเมกเลส สามจุดศูนย์ แชมเปี้ยนลีกครับและนี่ครับโฉมหน้า the winner ของเราครับ หมายเลขห้าสิบเก้าธนพลชูเจริญผล best time ศูนย์หนึ่งหนึ่งสามครับเบสเทอร์โบยัมโอ้โหจาก เค เอ็ม Racing by กมลการยางครับ
เหนื่อย
เหนื่อย
<laughs> เหนื่อยฮะเหนื่อยเหนื่อยมากฮะ
หัวใจก็จะวายนี่ครับ race result ครับอันดับที่หนึ่งหมายเลขห้าสิบเก้าธนพลชูเจริญผลอันดับที่สอง สองแปดชัยวัฒน์ขุนยศโยธาอันดับสามหมายเลขหกพงษ์มนุษย์เอี่ยมสมบูรณ์กรอันดับสี่ เก้าสิบแปด วุฒิวัฒน์คงกิตพงษ์และอันดับที่ห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งณัฐพงษ์เหลาคมเอาครับและตอนนี้ไฮไลท์ก็พร้อมแล้วเชิญชมไฮไลท์และไปเจอกันที่ parc fermé ครับ